รายงานข่าวสุขภาวะภาคอีสาน สานใจสานพลัง
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับรายการสานใจ สานพลังสร้างสุขภาวะจากจังหวัดอำนาจเจริญวันนี้ก็กลับมาพบท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ ครับอำนาจเจริญตั้งอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ มีพื้นที่ติดกับจังหวัดมุกดาหาร ทางทิศเหนือทิศใต้ติดกับจังหวัดอุบลราชธานีตะวันตกก็ติดกับจังหวัดยโสธร ส่วน ฝั่งทิศตะวันออกนั้นติดลำแม่น้ำโขง ติดกับสปป.ลาวนะครับมีอำเภอชานุมาน อำเภอเดียวนะครับของจังหวัดอำนาจเจริญที่มีชายแดนติดกับพื้นที่ แม่น้ำโขงและก็ติดกับชายแดนสปป.ลาวนะครับในพื้นที่ตรงนี้นำเรียนท่านผู้ฟังนะครับว่ายังมีการขับเคลื่อนเรื่องของ ประเพณีท้องถิ่นอีสาน โดยเฉพาะประเพณี เผ่าผู้ไทย นะครับซึ่งเป็น เผ่า ที่ มีประวัตินะครับเป็นชาวเผ่าที่เคลื่อน อพยพมาจากสปป.ลาวจากเมืองเซโปนมาอยู่ที่อำเภอชานุมาน นะครับอำเภอชานุมานนั้นเป็นพื้นที่ที่มีการขับเคลื่อนภาคประชาชนค่อนข้างเข้มข้น โดยสภาองค์กรชุมชนนะครับ คุณพ่อสงวนอรอินนะครับเหตุที่นำเรียนทางชานุมานก็เนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้อยู่ห่างไกล ชนบทนะครับมีชายแดนนะครับยังมีชนชั้นอีก เผ่าหลายเผ่านะครับพื้นเมืองหลายพื้นเมืองนะครับมีการไปมาหาสู่นะครับเป็น คนชายขอบก็ว่าได้นะครับ โดยเฉพาะภาคประชาสังคมเองก็มีการให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนเรื่องของการ ดูแลสุขภาพนะครับเนื่องจากว่า ขณะนี้ทางจังหวัดอำนาจเจริญเรามีแนวคิดที่จะสร้างเมืองอำนาจเจริญเป็นเมืองธรรมเกษตรนะครับเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจแบบพอเพียง อาหาร จะต้องปลอดภัยนะครับโซนอำเภอชานุมานซึ่งมีชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านนั้นนะครับยังเป็นพื้นที่ที่มีการบริโภค นะครับ เหล้าเบียร์นะครับมีการสูบบุหรี่ค่อนข้างสูงเนื่องจากเป็นชายแดนนะครับเป็นพื้นที่เป้าหมายที่ภาคประชาสังคมเองให้ความสำคัญเวลามีอสม.ภาคีเครือข่ายสื่อท้องถิ่นนะครับเราก็จะให้ความสำคัญจะเป็นต้นแบบนะครับเวลามีการประกอบพิธีมีพิธีไม่ว่าจะเป็นการแข่งเรือนานาชาติที่ลำแม่น้ำโขงแข่งเรือ ออกพรรษานะครับในงานประเพณีทางฝั่งอำเภอชานุมานชายแดนนั้นจะมีวิถีชีวิตเรื่องของการปลอดเหล้าในงานประเพณีงานบุญนะครับเป็นตัวอย่างเชิดชูก็นำเรียนท่านผู้ฟังนะครับว่าแม้ว่าชายแดนนะครับมีโรงพยาบาลที่อำเภอ ชานุมานเราก็ยังพร้อมที่ให้การช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนที่เดินทางมาจากประเทศเพื่อนบ้านที่เข้ามารับบริการรักษา นะครับเจ็บป่วยนะครับแม้ว่าจะเป็นต่างด้าวนะครับคนไทยคุณหมอเองนะครับเจ้าที่ก็มีความพร้อมที่จะดูแล บริการ1669นั้น หลายครั้งนะครับที่มีโอกาสไปรับผู้เจ็บป่วยที่เดินทางมาจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาในเขตอำเภอชานุมานส่งที่โรงพยาบาลชานุมานนะครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับชาวนานั้นมีความ โดดเด่นมากนะครับถ้าหากเขามีความสุขนะครับกำลังซื้อจากพี่น้องกลุ่มเกษตรกรนั้นมีสูงมากนะครับถ้าหากชาวนามีสุขภาพที่ดีไม่มีหนี้สินนะครับคนในครอบครัวสุขภาพดีฐานะมั่นคงนะครับเพื่อนบ้านไม่กลั่นแกล้ง พอลี่นะครับไม่กลั่นแกล้งไม่พอลี่นะครับไม่ได้เกลียดชังบรรยากาศแต่ละชุมชนหมู่บ้านก็จะ เป็นหมู่บ้านที่มีความสุข ลดเครียดนะครับ สภาการศึกษาจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมภาคีเครือข่ายครับได้ลงสำรวจ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ในแต่ละตำบลอำเภอ7อำเภอนะครับเพื่อให้การช่วยเหลือโดยเฉพาะเพื่อ แก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคม ในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญนั้นประมาณ 11,800 กว่าชีวิตนะครับที่เป็นเยาวชน ไม่มีโอกาสได้เข้าเรียนในระบบนะครับเรียนนอกระบบบางคนตกขอบนอกระบบอีกนะครับไม่มีโอกาสได้เรียนช้านะครับออกกลางคันนะครับอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็มีการประชุมโดยภาคีเครือข่ายนะครับ สมัชชาสุขภาพเองก็เป็นตัว ขับเคลื่อนส่วนหนึ่งซึ่งเรามีข้อมูลว่าในแต่ละพื้นที่ตำบลใดมีผู้เจ็บป่วยนะครับในนามสมัชชาสุขภาพแห่งชาติเราก็เข้าไปส่งเสริมให้ข้อมูลเพื่อช่วยเหลือโดยเฉพาะคนพิการผู้สูงอายุที่เจ็บป่วย ที่สำคัญครับพื้นที่การ ออกกำลังกายของเด็กเยาวชนในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับโชคดีที่สภาการศึกษาจังหวัดอำนาจเจริญได้ร่วมกับอบจ.อำนาจเจริญ จัดสรรงบประมาณและก็ร่วมกับ กองทุน สร้างเสริมสุขภาพความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศนะครับได้ให้งบประมาณมาเพื่อดูแลเพิ่มพื้นที่ให้เด็กๆในแต่ละศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้ออกกำลังกายมีพื้นที่ออกกำลังกายในขณะเดียวกันโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนั้นก็จะเป็นเครือข่ายอีกส่วนหนึ่งที่เข้ามาเป็นสหวิชาชีพดูแลผู้เจ็บป่วย ผู้สูงอายุอย่างนี้เป็นต้นนะครับหนีไม่พ้นครับช่วงนี้นะครับมีการนำเสนอทุก รายการวิทยุที่เกี่ยวข้องกับกินร้อนช้อนกลางล้างมือเนื่องจากโรคที่ติดต่อ ไวรัสนะครับ ขณะนี้แพร่ระบาดเข้ามาในประเทศไทยแม้ว่าจะยังไม่รุนแรงแต่เราต้องเตรียมตัวเตรียมการไว้โรคอื่นก็มีแทรกซ้อนนะครับถ้าเกิดพี่น้องประชาชนรู้จัก กินร้อนช้อนกลางล้างมือไปร่วมกิจกรรมงานบุญงานกุศลถ้ารักษาสุขภาพตัวเองได้ดีป้องกันรู้จักป้องกันรับประทานอาหารล้างมือบริโภคอาหารพอควรที่สำคัญนะครับรับประทานผักให้มากๆผักนำนะครับผักนำ ขณะนี้นะครับประเพณีอีสานหลายที่ท้องที่หลายจังหวัดนะครับมีการทำบุญส่วนหนึ่งก็มีการนำเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อปลา มาทำลาบทำก้อยต้มนะครับส่วนหนึ่งแล้วอาหารประเภทนี้จะไม่มีผักดังนั้นรายการสานใจสานพลังก็มีโอกาสได้นำเรียน เสนอให้กับเจ้าภาพต่างๆได้นำผักเข้ามาเพิ่มเพื่อเพิ่มปริมาณเพื่อสร้างสุขภาพให้กับตนเองอย่าลืมนะครับทุกมื้อรับประทานผักนำทานข้าวทุกครั้งแต่ละมื้อให้มีผักนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับกิจการพระสงฆ์ก็เกี่ยวข้องกับสมัชชาสุขภาพจังหวัดอำนาจเจริญโดยพระครู อุดมธรรมวัฒน์นะครับท่านเป็นผู้ที่ขับเคลื่อนเรื่องของกิจการพระสงฆ์ในการประชุมสังฆาธิการต่างๆก็มีการนำกระบวนการเชิงพุทธนะครับ ธรรมะช่วยแก้ปัญหาผู้ติดสุรานะครับเปิดโอกาสให้วัดเข้ามามีส่วนร่วมชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเข้ามามีส่วนร่วมนะครับมีการสร้างเสริมสร้างพลังการเปลี่ยนแปลงผ่านรูปแบบต่างๆหลายรูปแบบนะครับธรรมะยาใจลดละเลิกสุรานะครับอันนี้ก็เป็นความสำเร็จส่วนหนึ่งที่ วงการศาสนาได้ช่วยกันนะครับไวยาวัจกรกรรมการวัดนะครับภาคีทุกภาคส่วนให้ความสำคัญกับสุขภาพพระสงฆ์นะครับรายการสานใจสานพลังเราจะขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องให้กับพี่น้องประชาชนได้เข้าใจตระหนักรักที่จะดูแลสุขภาพนะครับลดปริมาณผู้เจ็บป่วย ทั้งจากการสูบบุหรี่จัดเป็นโรคต่างๆลดการสูบบุหรี่ลดการดื่มสุราเหล้าเบียร์และก็ลดละเลิกการเล่นการพนันทุกชนิดเพื่อสร้างครอบครัวให้แข็งแกร่งสร้างครอบครัวให้มีความอบอุ่นมั่นคงมีฐานะดีสุขภาวะของพี่น้องเกษตรกรดีขึ้น นะครับสังคมก็อยู่เย็นเป็นสุขนะครับรายการสานใจสานพลังเวลานี้วันนี้เวลาหมดครับสัปดาห์หน้าเราพบกันใหม่วันนี้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ
รายงานข่าวสุขภาวะภาคอีสาน สานใจสานพลัง